ขอบคุณมากลุงพีทฝ่าผมเป็นตึ้งจุดไม้ปลายทางนะครับปลอดภัยนะ บุกเส้นทางเลย ไม่ทำยศไม่เลย จะเก็บไว้อย่างดีเลยทุกที่
ขอบคุณแม่ย่านางด้วย
ขอบคุณแม่ย่านางด้วยนะครับขอบคุณแม่ย่านาง ตึ้งจุดไม้ปลายทาง
อืม ครับผม
เอออาจจะเมื่อยหน่อยโดนฝนหน่อยแต่ก็โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแม่ลำพึงนะคะวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
แล้ว เพื่อนๆเห็นไหมเวลาผมใส่ฝาครอบตัวเนี้ย จะช่วยได้เยอะนะครับเวลาโดนฟงโดนฝนนะจะช่วยได้เยอะ นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ลุงพีทมากๆเลยนะครับแม่ย่านางที่ พาปลอดภัยทุกเส้นทาง นะครับ
อืม นี่วกวกกลับมาระยองอีกแล้ว
อาจ อาจอาจจะขับช้าสักหน่อยมือใหม่นะครับมือใหม่กับลุงติ๊ด เดี๋ยวก็เดินทางกันต่อเพื่อนรออยู่
โอเคครับ ขอบคุณนะคะแม่ย่านาง ลุงติ๊ดด้วย
ไว้อย่างดี
หาดแม่ลำพึงค่ะ
เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะทุกคน
นะครับจะเดินทางกันต่อนะครับนี่อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> หาดแม่รำพึง
ใครอยู่หาดแม่ลำพึงบ้างเดี๋ยวเจอกันนะครับ
<laughs>